นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สหัสสัมปิเจคาถาอนัตถปทสันหิตา เอกังคาถาปะทังสยโย ยังสุตวาอุปสัมมติติ ขอความสุข สิริศรีวรรณยศ จงปรากฏแก่ทุกท่านที่ฟังเสียง ทั้งอายุสุขพละจงมาเคียง ปฏิภาณพร้อมเพียงเลียงทรัพย์มา จงเกิดได้เกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มีใจผ่องแผ้วธรรมหันษา ทั้งไร้โลกชนะมารจงรวมมา บังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชน ณโอกาสบันเทิงใจต่อไปนี้ อาตมะจะขอส่งธรรมตามประสงค์ ขอพ่อแม่ญาติพี่น้องจงตองลง ตามประสงค์เนื้อความธรรมพระสัมมา และขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งจิต โปรดพินิจถึงเนื้อธรรมตามท่านสอน เพื่อรับธรรมพระสัมมาเป็นอาภรณ์ เป็นเครื่องผ่อนทุกอบายคลายเวียนวน ทั้งเป็นอย่างการประพฤติปฏิบัติ เป็นแบบชัดแก่บรรดาชนรุ่นหลัง เป็นพลาอานิสงส์เป็นพลัง เป็นทางท่านถึงพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ เพื่อเป็นเครื่องเจริญจิตจำเริญใจ เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเป็นเครื่องเจริญกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่าน ณเวลาอันเป็นโอกาสต่อไปนี้ อาตมาภาพจะนำพระธรรมอันเป็นคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงไว้ในพระสูตร มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน ซึ่งสำหรับธรรมะที่จะนำมาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันในวันนี้ ก็จะขอนำเรื่องของบุคคลตัวอย่าง ที่ท่านปฏิบัติแล้วก็ได้บรรลุมรรคผลมาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ซึ่งวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องของท่านพาหิยะทารุจีริยะ มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน ซึ่งในเรื่องนี้จะกล่าวถึงผู้ใดบ้าง จะเป็นตัวอย่างจะเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดใจ หรือจะเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตัวเพื่อความเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างไรบ้าง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดติดตามกันต่อไป เนื้อความโดยพิสดารตามพระบาลีที่มาในพระสูตรของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในการนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปรารภเรื่องของท่านพาหิยะทารุจีริยะ ให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังว่า ได้ยินว่า ในการวันหนึ่ง มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งได้พากันเล่นเรือใบไปในมหาสมุทร เมื่อเรืออับปางลงในมหาสมุทร ต่างก็พากันเป็นอาหารของปลาและเต่า แต่ยังมีอยู่คนหนึ่งไม่ตายเพราะเกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่งไว้ได้ ก็พยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำ คือพายกระดานมาจนถึงท่าชื่อว่าสุปาลกะ เมื่อขึ้นฝั่งได้แล้วก็ได้หาเศษไม้แห้งๆมา แล้วก็เอาเชือกปอมาพันไว้ทำเป็นผ้านุ่ง เพราะขณะที่ว่ายน้ำหนีตายมานั้น ผ้าได้หลุดหายไปหมด แล้วท่านก็ได้ถือกระเบื้องอันหนึ่งเดินเที่ยวหาขอข้าวกินไปตามบ้านแถวนั้น บรรดาชนทั้งหลายเห็นท่านนุ่งผ้านั้นก็พากันคิดว่า ผู้นี้คงจะเป็นพระอรหันต์ จึงได้พากันนำอาหารมาให้กิน เมื่อเวลาที่ประชาชนพากันนำผ้านุ่งผ้าห่มมาให้ ท่านก็ไม่รับเพราะคิดว่า หากเรารับเอาผ้ามานุ่งห่ม สักการะของเราก็จะเสื่อมไป ดังนั้นเมื่อท่านไม่รับผ้าไม่นุ่งผ้า ประชาชนทั้งหลายก็พากันคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แม้แต่ตัวท่านเองก็ยังหลงคิดว่า ตัวเราคงจะเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในโลก เพราะว่ามีคนมากมายมาเคารพบูชาเรา ตามพระบาลีท่านกล่าวว่า ในเวลานั้นมีพรหมผู้เป็นสาโลหิตของท่านในการก่อน รู้ความคิดอย่างนั้นของท่านแล้วด้วยทิพโสต จึงได้มีความปริวิตกว่า บุรุษนี้เคยพาดบันไดขึ้นสู่ภูเขา ทำสมณธรรมพร้อมกับเราในอดีตชาติ เดี๋ยวนี้เขาถือลัทธิคือความเชื่อที่ผิดนี้เที่ยวไป ถ้าเราไม่ไปตักเตือนก็จะทำให้เขาฉิบหายจากมรรคผล ดังนี้แล้วจึงได้เข้าไปหาท่านแล้วกล่าวว่า พาหิยะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ดอก ท่านยังไม่ได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์เลย แม้ปฏิปทาของท่านอันจะเป็นเหตุให้บรรลุพระอรหันต์ก็ยังไม่มี ท่านพาหิยะแลดูท้าวมหาพรหมที่ยืนพูดอยู่ในอากาศ แล้วก็เกิดความสลดใจคิดว่า โอ๋หนอ เราได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว เราคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ แต่พรหมท่านนี้มาบอกว่าเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ยังไม่ได้บรรลุความเป็นพระอรหัตตมรรคเลย แล้วในโลกนี้มีพระอรหันต์อยู่หรือไม่หนอ เมื่อท่านคิดเช่นนั้นท้าวมหาพรหมจึงได้ตอบว่าพาหิยะ เมืองชื่อว่าสาวัตถีมีอยู่ในชนบททางทิศเหนือ บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ในเมืองนั้น พาหิยะ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ด้วย และพระองค์ก็ได้แสดงธรรมเพื่อทำบุคคลอื่นให้เป็นพระอรหันต์ด้วย เมื่อท่านพาหิยะได้ฟังคำของท่านท้าวมหาพรหมในส่วนแห่งราตรีแล้ว ก็เกิดความสลดใจ จึงได้มีความคิดขึ้นว่า ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้ว เราจะต้องไปหาพระองค์ให้จงได้ จะได้ฟังธรรมอันเป็นอมตะของพระองค์ท่าน ดังนี้แล้วก็ได้ออกจากท่าสุปปาลกะ เพื่อเดินทางไปสู่เมืองสาวัตถี ระยะทางจากท่าเรือถึงเมืองสาวัตถีนั้น เป็นระยะทางไกลถึง120 โยชน์ ท่านใช้เวลาเดินทางเพียงคืนเดียวโดยพักบ้างระหว่างทางเท่านั้น พระอาจารย์ถาจารย์หรือพระอาจารย์บางท่านกล่าวว่า ท่านไปด้วยอานุภาพของเทวดาบ้าง ไปด้วยพุทธานุภาพบ้าง เมื่อท่านพาหิยะไปถึงเมืองสาวัตถี และในขณะที่ท่านเข้าไปสู่มหาวิหารนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปในเมืองเพื่อบิณฑบาต ท่านพาหิยะเห็นภิกษุหลายรูปซึ่งอยู่ในวิหาร โดยท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว กำลังจงกรมอยู่ในที่แจ้งเพื่อไล่ความเกียจคร้านทางกาย ท่านจึงได้เข้าไปถามหาพระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมือง อีกไม่นานก็คงจะเสด็จกลับ แล้วตัวท่านล่ะเดินทางมาจากไหน เมื่อทราบว่าท่านเดินทางมาจากท่าสุปปาลกะ ซึ่งไกลจากที่นี่มาก จึงได้ถามว่าอุบาสก ท่านเดินทางออกจากที่นั้นเมื่อไร เมื่อรู้ว่าเขาออกจากทางที่นั้นเมื่อวานตอนเย็น แล้วก็มาถึงที่นี่เดี๋ยวนี้ โดยพักระหว่างทางบ้างนิดหน่อยเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายจึงได้บอกว่า ท่านเดินทางมาแต่ไกลจงนั่งพักเสียก่อนเถิด เอาน้ำมันนวดเท้านวดขาเสีย นั่งพักผ่อนให้หายเหนื่อยเสียก่อน เดี๋ยวพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับมาในวิหารนี้ ท่านก็จะเห็นเองนั่นแหละ เมื่อท่านพาหิยะได้ฟังคำของภิกษุทั้งหลายบอกเช่นนั้นแล้ว จึงได้กล่าวว่าท่านผู้เจริญ กะผมไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตของกระผม หรือของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเกิดขึ้นตอนไหน ตอนนี้ขอให้กระผมได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนเถอะ แล้วกระผมจึงจะพักเหนื่อย ดังนั้นเมื่อท่านพาหิยะกล่าวอย่างนั้นแล้ว ก็ได้รีบเข้าไปสู่เมืองสาวัตถี เมื่อเห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งกำลังเสด็จเที่ยวบิณฑบาตอยู่ ท่านก็รีบเข้าไปหา เมื่อถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว ก็จับข้อพระบาททั้งสองของพระองค์ แล้วก็กราบทูลอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมอันจะพึงเปลี่ยนไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าห้ามเขาว่าอย่าเลยพาหิยะ การนี้ไม่ใช่การที่เราผู้เข้ามาในละแวกบ้านจะแสดงธรรม เมื่อท่านพาหิยะได้ฟังคำอย่างนั้นแล้ว จึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตจะมีแก่ข้าพระองค์ หรือแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อใด ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมเถิดพระพุทธเจ้าข้า แม้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะห้ามเขาเป็นวาระที่สอง เขาก็ไม่ยอมฟังไม่ยอมปฏิบัติตาม ยังอ้อนให้พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมให้ได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่แสดงธรรมในขณะนั้น เพราะมีเหตุและผลว่า พาหิยะนี้ขณะที่เห็นเรา และได้เข้าเฝ้าแล้ว ก็ปรากฏว่าธรรมปีติได้เกิดขึ้นกับเธอมากเกินไป ปีติมีกำลังหนัก แม้ได้ฟังธรรมก็ไม่อาจที่จะแทงตลอดธรรมอันเป็นของจริงได้ เพราะจิตของเธอฟุ้งเกินไป เมื่อเธอมีกำลังแห่งปีติลดลงแล้ว ตั้งอยู่ในอุเบกขาลม มีความกังวลกวายระงับแล้วเราจึงจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ยับยั้ง ท่าน ผู้เดินทางมาด้วยหนทางไกลถึง120 โยชน์อยู่ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อทรงเห็นว่าจิตของท่านพาหิยะนั้นสบายแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้ตรัสว่า พาหิยะ เพราะเหตุฉะนี้นั้น เธอพึงทำความศึกษาในศาสนานี้ว่า เมื่อตาเราได้เห็นรูปแล้ว รูปจักเป็นเพียงสิ่งที่เราเห็นแล้วเท่านั้น บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่าน เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระดำรัสแสดงธรรมสั้นๆเพียงเท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่าท่านพาหิยะนั้นสามารถตัดอาสวะกิเลสให้หมดไป ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในขณะนั้นนั่นเอง เมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้ทูลขออุปสมบทกับพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถามถึงบาตรและจีวรของท่านว่ามีครบแล้วหรือ เมื่อท่านกราบทูลว่าไม่มีบาตรและจีวร ดังนั้นองค์สมเด็จพระชินวรจึงรับสั่งให้ท่านไปเที่ยวแสวงหาบาตรและจีวรมาให้ครบก่อนจึงจะบวชให้ ดังนั้นเมื่อท่านพาหิยะไปเที่ยวแสวงหาบาตรและจีวรอยู่นั่นเอง ท่านก็ถูกนางยักษินีผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแต่ชาติก่อน แปลงเป็นแม่โคแล้วก็มาขวิดท่านเข้าที่โคนขาซ้าย ทำให้ท่านถึงความสิ้นชีวิตไปในที่นั้นนั่นเอง ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่าน บางท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่เขา ทำไมจึงปล่อยให้ท่านไปแสวงหาบาตรและจีวรจนถูกแม่โคขวิดตาย ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า พระองค์ทรงทราบว่าบาตรจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์นั้นไม่มีแก่ท่านพาหิยะ เพราะว่าในอดีตการของท่านพาหิยะนั้น ท่านเคยปฏิบัติสมณธรรมอยู่ถึง 20,000 ปี แล้วก็คิดว่า ธรรมดาภิกษุเมื่อได้ปัจจัยด้วยตนเองแล้ว ควรที่จะบริโภคเองเท่านั้นไม่ควรที่จะไปเหลียวแลผู้อื่น ดังนี้แล้วแม้ได้ผ้าห่มบาตรหรือจีวรมาแล้ว ก็ไม่เคยแบ่งปันให้ผู้อื่นใช้เลย ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ได้ประทานการบวชให้ และเมื่อท่านไปแสวงหาบาตรและจีวรอยู่นั้น ก็ถูกแม่โคขวิดตาย ได้ยินว่าโคแม่ลูกอ่อนตัวนั้นเป็นนางยักษินีตนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นแม่โคตัวเดียวกันกับที่ปลงชีวิตของชนทั้งสามคือ กุลบุตรชื่อว่าปุกกุสาติหนึ่ง สุปปพุทธกุฏิหนึ่ง และนายขาวแดงผู้เป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรหนึ่ง ซึ่งก็เป็นแม่โคตัวเดียวกันกับที่ปลงชีวิตของท่านพาหิยะผู้นี้เหมือนกัน ซึ่งแม่โคนี้ได้ปลงชีวิตของชนทั้งหลายเหล่านี้มาเรื่อยๆจนถึงชาตินี้เป็นอัตภาพที่100ของพวกท่านพอดี ได้ยินว่าที่ชนเหล่านี้ต้องมารับกรรมอย่างนี้เรื่อยมา ก็เป็นเพราะอกุศลกรรมที่เขาทำไว้ในอดีตมันตามมาให้ผล เพราะว่าในอดีตการชนเหล่านี้เคยเกิดเป็นบุตรของเศรษฐีทั้งสี่คน ได้พากันจ่ายทรัพย์1,000แล้วก็นำหญิงโสเภณีคนหนึ่งไปสู่ป่าแห่งหนึ่ง ได้พากันอภิรมกับหญิงนั้นจนอิ่มหนำตลอดทั้งวันแล้ว ในเวลาเย็นได้มีจิตเป็นอกุศลปรึกษากันอย่างนี้ว่า ในที่นี้ไม่มีคนอื่นเลย พวกเราจงฆ่าหญิงนี้ แล้วถือเอาทรัพย์1,000และเครื่องประดับของหญิงนี้เถิด หญิงนั้นได้ฟังคำของบุรุษเหล่านั้นแล้วก็คิดว่า พวกคนเหล่านี้ไม่มียางอาย อภิรมกับเราจนอิ่มหนำแล้ว บัดนี้จะพากันฆ่าเราทิ้งอีก เราจะรู้สิ่งที่ควรทำแก่พวกคนเหล่านี้ ดังนี้แล้วเมื่อถูกบุรุษเหล่านั้นฆ่าอยู่ ก็ได้ทำความปรารถนาไว้ว่า เมื่อเราตายจากอัตภาพนี้แล้ว ขอเราพึงไปเกิดเป็นนางยักษินี เพื่อที่จะได้ฆ่าคนเหล่านี้เหมือนอย่างที่พวกมันได้ฆ่าเรา ดังนี้แล้วก็ได้ตายไปเกิดเป็นนางยักษินี ดังนั้นเมื่อบุตรของเศรษฐีเหล่านั้นตายไปแล้วก็ได้พากันไปเกิดในอเวจีมหานรก ไม่อยู่ในอเวจีมหานรกนั้นเป็นเวลายาวนาน และด้วยเศษแห่งอกุศลกรรมที่เหลือนิดหน่อยนั้น เมื่อท่านเหล่านั้นได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องถูกนางยักษินีนั้นตามมาฆ่าทุกๆชาติไปเหมือนกัน ส่วนอานิสงส์จากการไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรและบาตรไว้ในพระพุทธศาสนาเลย ก็คือเมื่อท่านบรรลุธรรมแล้ว แทนที่ท่านจะได้อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา แต่ท่านกลับต้องไปเที่ยวแสวงหาบาตรและผ้าไตรจีวร จนต้องถูกแม่โคซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ตามมาขวิดจนถึงแก่ความตายนั่นเอง ก็เป็นอันว่าวันนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จเที่ยวบิณฑบาต และทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็ได้เสด็จออกไปพร้อมกับภิกษุเป็นอันมาก ทรงเห็นสรีระของท่านพาหิยะที่ถูกทิ้งที่กองขยะ จึงทรงรับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงไปนำเตียงมาแล้วนำสรีระนี้ออกจากเมือง เผาแล้วก็นำอัฐิธาตุของท่านเก็บไว้ในสถูปใหญ่เถิด เมื่อภิกษุทั้งหลายกระทำดังนั้นเสร็จแล้ว ก็ได้ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระประทีปแก้วบรมศาสดา เมื่อกราบทูลว่าทำกิจตามรับสั่งเสร็จแล้ว จึงได้พากันทูลถามถึงภูมิภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้าของท่านพาหิยะนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสบอกความที่พาหิยะนั้นปรินิพพานแล้วแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ทรงตั้งท่านไว้ในเอตทัคคะว่า ภิกษุทั้งหลาย พาหิยะทารุจีริยะ เป็นเลิศกว่าภิกษุ ผู้เป็นสาวกของเรา ในด้านเป็นผู้ตรัสรู้เร็ว ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายจึงทูลถามว่า พระเจ้าข้า พระองค์ทั้งหลายตรัสว่าท่านพาหิยะทารุจีริยะบรรลุพระอรหัตผลแล้ว เขาบรรลุตอนไหนหรือพระพุทธเจ้าข้า เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสบอกว่า ในการที่เขาฟังธรรมของพระองค์จบลง ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า ก็พระองค์ตรัสธรรมแก่เขาเมื่อไรหรือพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระบรมศาสดาตรัสบอกว่าได้แสดงธรรมแก่เขา ขณะที่กำลังเที่ยวบิณฑบาตยืนในระหว่างถนน ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า พระเจ้าข้า ก็ธรรมที่พระองค์ผู้ประทับยืนในระหว่างถนน ตรัสแล้วมีประมาณเล็กน้อย เขายังคุณวิเศษให้บังเกิด ด้วยธรรมมีประมาณเพียงนั้นได้อย่างไรหรือพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่านับธรรมของเราว่าน้อยหรือมาก ด้วยว่าแม้เราจะกล่าว 1,000 คาถา แต่ไม่มีผู้บรรลุธรรม 1,000 คาถานั้นก็ไม่ประเสริฐไม่มีประโยชน์เลย ส่วนบทแห่งคาถาแม้บทเดียว ที่เรากล่าวแล้วเกิดประโยชน์ ย่อมประเสริฐกว่า 1,000 คาถานั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบต่ออนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ตรัสพระคาถาดังที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นแสดงไว้ในตอนต้นว่า สหัสสัมปิเจคาถาอนัตถปททันหิตา เอกังคาถาปทังสโย ยังสุตวาอุปสัมมติ ซึ่งก็แปลได้ใจความว่า หากว่าคาถาแม้1,000ที่แสดงแล้วไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ คาถาบทเดียวซึ่งบุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ ย่อมประเสริฐกว่าพันคาถานั้น ในเวลาจบพระคาถาการบรรลุธรรมก็ได้มีแก่สัตว์ 84,000 มีเทวดาและพรหมเป็นที่สุด เทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชนผู้ประชุมกันดังนี้แล บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟังทุกท่าน เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่องของท่านพาหิยะทารุจีริยะแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดนำไปเป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความตั้งใจที่จะเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรม เพราะกลัวว่าถ้าช้าอยู่ตัวเองอาจจะตายก่อน หรือกลัวว่าพระบรมศาสดาอาจจะนิพพานไปก่อนก็ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรและบาตรไว้ในพระพุทธศาสนาเลย ดังนั้นเมื่อท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็ทูลขอบวช องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าท่านไม่มีบาตรและผ้าไตรจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ ดังนั้นพระองค์จึงรับสั่งให้ท่านไปแสวงหาบาตรและผ้าไตรจีวร จึงถูกแม่โคขวิดตาย เพราะเป็นเศษแห่งอกุศลกรรมที่ท่านทำไว้ไม่ดีในอดีตมันตามมาให้ผล ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำเรื่องเหล่านี้เป็นต้น ของท่านพาหิยะทารุจีริยะ ไปเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตัวในพระพุทธศาสนา แล้วท่านทั้งหลายก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ จนถึงความสุขอย่างยิ่ง นั่นก็คือการเข้าถึงความพ้นทุกข์อันอนาคตอันใกล้นี้ต่อไป ท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมนี้ อาตมาภาพก็ขออาราธนาอำนาจคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ โปรดมาช่วยสนับสนุนอุ้มชู ปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ถึงความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย ให้เยือกเย็นท่ามกลางกระแสแห่งความเร่าร้อน ให้ประสบความสว่างไสวในท่ามกลางแห่งความมืดมิด และขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จตามความประสงค์โดยชอบธรรมทุกประการ ดังรับประทานแสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เถิด